นี่เราเริ่มกันแล้วนะคะ เดิน3 ชั่วโมง แค่นี้ก็หอบแล้วอ่ะ
เมืองก็น่ารักดีนะ
ชิคอ่ะเราว่านะ
เหมือนแบบ
เหมือนเจริญกว่าอีกข้างล่างอีกไหม
มันดูสะอาดอะ
เออ
ถนนก็ดูดี
ลุกลาเป็นเมืองที่ชิคมาก มี Starbucks Restaurant ถนนสะอาดสะอ้านมากค่ะ โอเค ได้ไปสักพักก็เริ่มร้อนแล้วนะ ถอดทีละชิ้น ทีละชิ้น คือไม่ฉี่ free toilet เดี๋ยวนะ อะไรอ่ะพี่เต้
ไม่คุยกับเขาว่า นั่นถ้าแบบอุณหภูมิตอนแรกคุยว่าอุณหภูมิเป็นยังไงที่นี่เขาก็บอกถ้ามีแดด
อ๋อ
ถ้าแดดออกก็จะอุ่นอุ่นหน่อยอุ่นจนถึงร้อนแต่ถ้าแดดหมดก็จะเอาอุณหภูมิก็ประมาณเนี้ย
อ๋อ อ่าฮะ อ่า
เออ
แล้วที่ว่าต้องเดินนี่คืออะไรอ่ะ
อ๋อแล้วก็
คือถ้าเกิดว่าเราไม่นั่งเครื่องบินมา
เขาเลยถามเขาอ้าวแล้วอย่างนี้แล้วชาวบ้านที่เนี่ย
เออ
เออแล้วแบบช่วง winter อะไรอย่างเงี้ยช่วงที่แบบ monsoon season เขาทำยังไงเขา
อืม
จะต้อง stay ติดแหงกอยู่ที่นี่เหรอ
อ่าฮะ
เขาก็บอกว่าอ๋อคือเครื่องบินบินไม่ได้แต่มันก็เดินได้อยู่แต่ตัวลูกลาต้องเดินลงไป4 วัน ถึงจะถึงท่ารถ
ฮะ
เออแล้วจากท่ารถก็นั่งรถเข้าไป
อ๋อ
แต่เดินลงมา 4 วันแต่ถ้าเดินขึ้นนะ6
แล้วก็นั่งรถอีก
วัน
ฮะ ฮัลโหลลา ดังกี้ ไฮ <laughs> เรามาถึงสะพานแขวน เราจะมาข้ามกันแล้วนะ ชิบ ว้าว <laughs> โอ้ยแม่ง เออไอ้นี่เริ่มเสียวแล้วตอนแรกแม่งไม่เสียวเฮียเดี๋ยว <laughs> แม่งอย่าวิ่ง <laughs> อ่ะ
ขอแซงหน่อยดิครับขอแซง
โอ้ยก๊อฟ ก๊อฟ โอ้ยแกฉันกลัว Good experience กลัวชิบหายเลย แค่วันแรกหัวใจเต้นแรงมาก เหนื่อยมากเพราะว่าต้องเอากระเป๋ากล้องใส่เข้าไป ในที่สุดก็ถึง อีเหนื่อย We stay here.
Yeah.
Okay. Okay. Thank you.
Welcome.
Wow. Okay. นี่คือที่นอนคืนแรกของเราใช่ไหม
ใช่แล้ว
มันจะเป็นมันประมาณนี้ทุกที่เลยปะ
ใช่
นี่คือสภาพวันแรกนะ <laughs> แล้วพรุ่งนี้เป็นไงวะ
พรุ่งนี้หนักกว่านี้
ขึ้นอย่างเดียวเลยใช่ไหมพรุ่งนี้ ตายแน่ มาทำอะไรวะเดี๋ยวนะ มีความร้อนหนาวในห้อง เดินออกมาโดนแดดแล้วดีขึ้นเยอะเลย สวยมาก ดูดิ น่ารักไปหมดเลย เหมือนอยู่ยุโรปที่ ดูตรงนั้น ดูภูเขาหิมะอันนั้นสิ อันนี้ก็เป็นสะพานเดินไป มันจะเป็นรีสอร์ทอยู่ตรงนั้น สวยมาก ไม่คิดว่าบนโลกนี้จะมีที่สวยๆ นี่ขนาดยังเดินไม่ถึงไหนอะ วอลแวร์ละ มา สัมผัสน้ำจากเทือกเขาหิมาลัยกันว่ามันจะเย็นแค่ไหน เรามาลองสัมผัสน้ำจากเทือกเขาหิมาลัยนะคะ ไม่เย็นเย็นเลย เย็นมาก โอ้ my god ไม่ไหว
<laughs> รู้สึกไงบ้างคะ
เย็นมากเลยค่ะ วันนี้เริ่มเดินวันที่2วันนี้ไกด์ของเรานะคะ
Good to you.
Yeah,
Good.
good. <laughs>
Very nice.
อันนี้กำลังเดินลงก็เลยอัดวิดีโอได้เมื่อคืนนอนหนาวมาก <laughs> หนาวมาก
Now, Mark.
That mean very cold.
Really? Hot. Hot.
No, last night.
Ah.
Yeah, it's very cold.
Last night was cold.
Yeah, so ตื่นตี 4ใส่เสื้อประมาณ4ชั้นก็ยังหนาวอยู่ ภูเขาหิมะเริ่มใกล้เข้ามาละพร้อมกับเสียงหอบของฉัน วันนี้เราจะเดินทั้งหมด6ชั่วโมง ถ้ารวมกินก็จะประมาณ7ชั่วโมง วันนี้เดินนำเพื่อนเลย เพราะว่าถ้าเดินหลังแล้วแบบ ไม่มีความสามารถ คือมันกดดันว่าแบบ เฮ้ยคนสุดท้าย คนสุดท้ายเหนื่อยไม่ได้ มันรอไง แต่ว่าคนแรกเราเดินเดินเดินวิ่งมาก่อนแล้วคราวนี้ เราพักได้ รอเพื่อน อันมันจุดผักระหว่างทาง ผักไม้สวยมาก
लाउने अनि यसो पाइ
ชื่นใจ
के अरे फर्केर आउँदाखेरि लिएर आउनु पर्ला।
ได้คิดแคทช่วยชีวิต เริ่มไม่ค่อยกลัวแล้วคนที่สอง แต่ก็ยังเสียวอยู่ ต้องมองไปข้างหน้าห้ามมองข้างดูวิว ดูวิว เดี๋ยวดูข้างล่างเราเดินมากี่โลนะ5เองเหรอแม่ง3ชั่วโมงเนี่ยนะ นี้ลงโหด โอเค ที่กินข้าวอยู่ตรงนั้นแล้ว ดีใจจุง
Good day, yeah? Good work.
Yeah, good work.
It's a piece of cake. Piece of cake?
Yeah.
Really? Oh, you think so too?
Okay, thank you.
ข้าวเสร็จแล้วแล้วก็ ต่อไปจะเป็น part ที่ยากมากก็จะเดินประมาณ 45 นาทีก่อน แล้วคราวนี้ ก็ จะเดินขึ้น up แบบ เดินขึ้นอย่างเดียวเลยถึง Namche bazaar อันนี้ก็จะเดินอีกประมาณ 3 ชั่วโมง แต่คิดว่าสิ จะพักเว้ย ใครจะเดินเดิน กูจะหยุด เห็นทางตรงนี้ไหมกำลังจะเดินขึ้นอีกแล้ว หอบไว้ก่อน ไม่อยากขึ้น อยากนั่งลาขึ้นไปเว้ย ทีนี้เราต้องขึ้นสะพานอันบนนะคะ อันล่างไม่เกี่ยวก็ขึ้นไปตรงนี้ สูงมากแล้วก็เดินข้างบนแล้วก็ผ่านอันนี้ไปอีก เหนื่อยแล้ว อันนี้จะเป็นสะพานแขวนที่สูงโคตรๆสูงมาก โอเค ได้เวลาเดินละ หล่อจัง Thank you สูงมาก เฮียสูงมากคือห้ามดูเลยอ่ะ ห้ามดูด้านล่างอ่ะ แม่งเห็นสะพานตรงนั้นนะ หมวกจะปลิวค่ะ เนี่ย My hat <laughs> Oh my god Oh this the highest one No shit <laughs> โอเค นี่เป็นสะพานที่สูงที่สุดนะคะ โอเค มองไปข้างล่างนั่น โคตรสวย ประสบการณ์เสียว <laughs> มันคือประสบการณ์เสียว ก๊อฟยืนรอแบบพวกมึงนานมากอ่ะ <laughs> คือสะพานที่เราเพิ่งข้ามมานะคะ สูง มาก ดองกี้มาแล้ว ขอจับหน่อย ดองกี้แม่งหยุดพักด้วยอ่ะ เห็นไหมหยุดแล้วแม่งเหนื่อยแล้วก็หยุด <laughs> นั่งเหนื่อย อีดองกี้ตัวสุดท้ายนี้ <laughs> รู้สึกเหมือนตัวเองตอนนี้เลย หมดแรงจะเดินต่อ เดินคนสุดท้ายกับไกด์ ไกด์น่ารักมาก รอตลอดเลย โอเค we will follow
Donkeys.
donkey.
You're right.
<laughs> โอเค
Really, I can carry. If she get the problem, I carry.
Yeah, Krishna told Yeah, Krishna told me that you are Superman.
จริงๆเดินกับไกด์แม่งมันกดดันไง มันแบบว่า ไม่กดดันตัวเอง ไกด์ไม่ได้กดดัน
พี่กดดันแล้ว
เร็วชั่ว แม่งเหนื่อยมาก
เดินไปก็เท่านั้นแหละ
นี่คือสัญญาณที่ดี เกือบจะถึงนัมเชบาซาแล้ว วิวดีมากอะ นั่นไงเห็นหมู่บ้านแล้ว จะบอกเลยว่า อีทางเดินขึ้นมานัมเชบาซา โหดเวอร์โหดเยี่ย โอเคบนนี้มีช็อป The North Face ด้วยอะ รูดการ์ดด้วยนะ วีซ่า เนี่ย ใครไม่พอคือซื้อตรงนี้เลย ถึงโรงแรมแล้วเว้ย Finally I made it ฉันทำได้
Okay, pa.
Thank you. เหนื่อยมากเลยอะแบบ เกือบร้องไห้เว้ยตอน <laughs> แบบน้ำตาจะไหล เวลาแบบชอบถามไกด์ไง
ให้กูทำอะไรตรงนี้
ตรงนี้เดินไปสูงเท่าไหร่แล้ว แล้วก็ จะต้องขึ้นจะต้องอะไรอีกอะไรเงี้ยแล้วแบบเยี่ยไม่น่าถามเลย เดินเดินไปเถอะไม่ต้องรู้อะไรละ นี่คือภาพบัฟ ตอนนี้มาหาซื้อถุงนอนเพิ่มเพราะว่า ถุงนอนที่นอนเมื่อคืน กันหนาวไม่อยู่แล้วนอนไม่หลับเลย หนาวมากๆ อันนี้ 5,000 อันนั้นอันนี้เท่าไหร่นะ 3,200
เนี่ยตอนนี้0 องศาว่ะ ตอนนี้ศูนย์นะ
เสียตังค์ไปอ
เดี๋ยวี 2 ทุ่มจะเป็น -2นะ
กเสียตังค์ไปอีก ตอนคืนเหรอ
-2 -1 -2
อ๋อ-1 -2
วันนี้เหนื่อยมากปวดตัว เจอ0 องศาเข้าไปแบบเป็นหวัดเลยอะ แล้วก็โรงแรมที่นอนคือแบบ ไม่มีฮีเตอร์เลย นั่นเป็นสาเหตุว่าทำไมเราจะต้องซื้อถุงนอนใหม่ พรุ่งนี้จะเป็นวันพักของเราก็คือ rest day เราจะขึ้นไปดูเอเวอเรสต์กันนะคะ ใช้ถุงนอน2 อัน ตอนนี้ถุงนอนคือเย็นมาก ต้องนอนสักแป๊บหนึ่งให้มันอุ่น วันนี้ที่นัมเชบาซา เรานอนนี่2 คืน คืนนี้ ขอนอนก่อน ฝันดีนะทุกคน บ๊ายบาย
เฮ้วันนี้เราจะไปดูเอเวอเรสต์ที่เอเวอเรสต์โฮเทลกัน ตอนนี้ก็เมฆมาเยอะมาก มาดูกันว่าเราจะเห็นกันไหมนะ เมื่อคืนนอนดีมาก อุ่นจนร้อนเลยอ่ะ นี่ก็ยังคงเหนื่อยอยู่มาก ล้างท้ายอีกแล้ว
Can manage time in the early morning.
Bye bye เอเวอเรสต์
หมดละ
ไม่เห็นเห็นแวบนึงเต็ง ครับก็เถอะ อันนั้นคือ Namche bazaar นะคะ จากมุมสูง Namaste. What's your name?
My name is Nina.
Mana? Melina. Nice to meet you. You can speak English. Very good. <laughs> What are you doing?
Water.
Water where?
Up.
Where? Up and then
Yes.
go to your house, your home?
Yes.
Where is your home? Wow. Malina? <laughs> She's so shy. Wanna take picture with me?
Okay.
Okay. นี่คือนัมเชบาซาในวันที่2นะคะ จะเห็นได้ว่าหมอกเต็มมาก ทำอะไรไม่ได้เลย <laughs> มองอะไรไม่เห็นเลย เราเริ่มหาจุดสมดุลได้แล้วเว้ยว่าแบบ ทางเดียวที่เราทำได้นะ ก็คือมันต้องมีสมาธิ คือถ้าเสียจังหวะการหายใจไปครั้งหนึ่ง คือจะหลุดไปหมดเลยอ่ะ มันจะหายไปเลยอ่ะ คือแบบจะพยายามไม่คุยกับใคร จะ พยายามมีสมาธิอยู่กับตัวเอง แล้วก็จะไม่พยายามมองไปข้างหน้านะว่า อีกไกลเท่าไหร่ ต้องขึ้นไปสูงเท่าไหร่ คือ ไม่ต้องอยากรู้หรอก ก้มหน้าเดินตามไกด์อย่างเดียว อันนั้นคือสิ่งที่เราพยายามจะทำ คือเนี่ย ตอนนี้เราสูงประมาณ 3,400 เมตร ที่นัมเชบาซา แต่ทุกครั้งที่เปลี่ยนความสูงอ่ะ แค่เราคุยโทรศัพท์อ่ะเราเหนื่อยมากเราแบบหายใจไม่ทัน แต่พอได้นอนสักคืนหนึ่งตื่นเช้ามาคือทุกอย่างจะปกติ ไม่รู้ว่าคนอื่นไม่มีอะไรนะ แต่เราแบบ เรารู้สึกหายใจไม่อิ่มหายใจไม่พอตลอดเวลาอะไรเงี้ย มันเราอะชอบงงเว้ยว่าแบบ เฮ้ยถ้าสมมติว่าเราเกิดในที่เนี้ย บนหุบเขาอะคือมีหมู่บ้านบนหุบเขาเยอะมาก ถ้าเราเกิดที่เนี้ยชีวิตเรามันจะเป็นยังไงวะ คือแบบโตมา เรียนหนังสือที่นี่ทำงานที่นี่ รู้สึกชีวิตที่นี่มันเรียบง่ายมากอะมันไม่มีแบบ เอ๊ะฉันต้องเป็นนั่น ฉันต้องเป็นนี่ มันไม่ต้องไขว่คว้าอะไรมากมายในชีวิตอะ มันก็มีเท่าเนี้ย เท่าที่มันมี ได้คิดอะไรหลาย ๆ อย่างเยอะแยะมากมายในหัวว่าแบบ อย่างแรกที่คิดบ่อยที่สุดเลย <laughs> กูมาทำอะไรที่นี่ <laughs> มันลำบากทำไมวะ นั่งอ่านรีวิวอยู่บ้านก็ได้ ไม่ต้องมาที่นี่ แต่แบบ พอทุกที่ที่ไปถึงอ่ะ พอแบบมันถึงแล้วมันแบบ มันดีใจแบบดีใจมากๆว่าแบบ เฮ้ยกูทำได้ถึงแม้ว่า จะช้าที่สุดในกรุ๊ป แต่กูทำได้ มัน เหมือนเรา respect ตัวเองมากขึ้น เราเคารพตัวเองว่าแบบ จุดหมายปลายทางข้างหน้า ที่เรากำลังจะเดินไปอ่ะ ไม่ว่ามันจะยากแค่ไหนอ่ะ ถ้าเราตั้งใจแล้วเราพยายามพยายามพยายาม สุดท้ายเราก็จะไปถึง เราก็เชื่ออย่างนั้นนะ เราว่าวิธีนี้มันสามารถใช้กับทุกเรื่องในชีวิตได้อ่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานในเรื่องของอะไรก็ตามความฝันหรืออะไรอ่ะ ถ้าเราตั้งเป้าหมายไว้แล้ว แล้วเราพยายามทำมันให้ได้อ่ะ โดยไม่ลดความพยายาม สุดท้ายนะ เราอาจจะทำมันสำเร็จก็ได้อ่ะ ถ้าไม่ท้อซะก่อน โอเค เราว่าวันนี้ ได้เวลากลับไปที่พักแล้ว เราไม่เคยอยู่ในที่ที่อากาศ0 องศาหรือว่า-2นี่เป็นครั้งแรก แต่ว่าเรายังไม่เคยเจอหิมะมาก่อนเลยในชีวิต หวังว่าทริปเนี้ยจะได้เจอแน่นอน <laughs> โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย